สกลนคร พอออกพรรษาท่านก็รีบกรุดไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นจังหวัดอุดรธานี ทันที อย่างที่ท่านเล่าในภายหลังว่า ยังไม่หยุดจุดนี้อยู่ทีเดียวละ หลังจากนั้นท่านก็ได้ติดตามเวียนเข้าเวียนออกอยู่ใกล้ท่านพระอาจารย์มั่น เพื่อรับฟังการอบรมและได้อุบายธรรมะจากท่านพระอาจารย์ใหญ่มาโดยตลอด ตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2484 ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ รับอาราธนานิมนต์กลับมาสกลนคร แล้ววนเวียนพักอยู่โปรดพุทธบริษัทในท้องที่นี้ เช่น วัดป่าสุทธาวาส สำนักป่าบ้านนามน บ้านโคก บ้านห้วยหีบ บ้านห้วยแคน บ้านนาสีนวล หลวงปู่ก็คอยติดตาม ฟังธรรมของท่านพระอาจารย์ใหญ่อยู่มิได้ขาดระยะ โดยจำพรรษาที่ 18 ถึง 19 ใกล้ๆท่านอาจารย์มั่นในเขตอำเภอพนานิคม และอำเภอกุดบากนั่นเอง ในปีพุทธศักราช 2487 หลวงปู่จำพรรษาที่ 20 ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพนานิคม ซึ่งเคยอยู่จำพรรษาและเริ่มสร้างวัดไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2400